มามาพี่น้องสวัสดีจ้า ตำพริกก่อน พริกมันหยาบ มันหยาบมะ อึ่งคือผู้ตำแท้ ว่าอยู่คือถึกอีหยัง ขานย่างไปเอาบักกอกบ่เอาดอก กอกอยู่เรือนใหญ่ สิใส่ข้าวปุ้น อันนี้น้ำตาลพี่น้อง ผงนัว ผงนัวตามความมัก ใส่พริกแห้งพริกดิบมันหมด ซั่วอยู่บ่วะ สิหลาย ใส่อีกก่อน ว้าย น้ำเยอะแยะเยอะแยะเลย นะ ซิมมันก่อนนะ พอ ถาดพาข้าวน้อยบ่มี ถาดพาข้าวน้อยบ่ได้ล้าง พาข้าวน้อยบ่ได้ล้างพี่น้อง ใส่ถาดนี้เลยนะ แต่แซ่บบ่ ไป เดี๋ยวไปกินข้าวนำกัน พักไว้ ไป ยกของออกไป แล้วมาเอาติบข้าวนำ ไป พี่น้องไปกินตำบักหุ่งพุ้นนะ สีสันน้ำตำบักหุ่ง จี๊ดจ๊าดดีบ่พี่น้อง ตอนแรกน้องบีว่าสิตำซั่ว ตำบ่อันนั้นเด้ ตำพอดีกิน นี่ ตำพอกินหมด พาข้าวใหญ่เลย อ้วนมาแล้วอ้วน ตำพาข้าวใหญ่เลยพี่น้อง พาข้าวน้อยบ่ได้ล้างเลย ใส่พาข้าวใหญ่เลย ปูสาดลงลูก มา มา เอาลง เร็วๆ เถาะ ปวดแขน อ่ะ ตา กินข้าว ใส่ เขาเจ้าเอิ้นหยัง ผ้าโตก ยกลูก ยก ยก ยกถ้วยออก ต้มปลา ต้มปลาข่อตัวเดียวมันหมดแล้วล่ะพี่น้อง มากินแซ่บๆ นำกัน ตำบักหุ่งแซ่บๆ ไผละว่า อีนางงามนี่ละว่า ซิมเบิ่งเลย
โอ้ย
นางงามนี่แหละ เอามาสองติ๊บ เออ มันมีข้าวปุ้นอยู่ดอก นางงามนี่แหละว่า กินเลย กินเลย
เอาปลาหมดแล้วบ่
นั่นเด้ ตักมาให้อยู่นั่นเด้ ยังส่ำนั่นล่ะ น้องพิมพ์อย่ามาทางพี่ลูก เออ บ่แม่นทางกินบ่แซ่บติ ฮะ ไม่ใช่ทางกินไม่แซ่บบ่
สวัสดีค่ะ มากินข้าวยามมื้อสวยพี่น้อง
อ้วน <laughs> เขาเจ้าว่า เด็กน้อยคือไหว้งามแท้ ว่าซั่น ตำบักหุ่งพี่น้อง
กินข้าว ไปเอาอันนั้นมาเนี่ยลูก ไปในตู้เย็นเด้อ
เอาอะไร
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง เดี๋ยวน้องบีไปเบิ่งก่อน
ไปเบิ่งกันนะ
น้องบีคิดว่าน้องบีเอาออกกิน ไว้หมดไปแล้วแต่มื้อคืน เอาออกแต่มื้อคืนเด้ แต่มื้อคืนนี่
ผักบุ้งเลาะหน้าเก็บมาอยู่หน้าเจ้าของเลย
เออ แดดนะ
เป็นยางมันนะ
แดดคักพี่น้อง
เป็นยางมันกัดมือ
ยางกัดมือ มือสอยหมดติ
โอ้ย แกงปลา
แกงปลาค่อตัวหนึ่ง ใส่น้ำหลายๆ ใส่บักบวบหลายๆ ซดน้ำเอาพี่น้อง
โอ้ มันหลายอยู่หน้าเอามาแล้วมันมีแกงก็เลย
ปลาค่อน้อย
เอาไว้หั่น ปลาลงใส่
คันบ่คิดอยากก็บ่แซ่บเด้
เอามามันก็ตายถิ่มซื่อ
คันคิดอยากแฮ่งแซ่บ
ถังก็เหม็นซื่อๆ อยู่ในนั้นถัง เลยบ่เอาเข้ามา
โอ้ เขาเจ้าเทนั่นอีกละ เทฝั่งสอง พี่น้องเขาเจ้าเทฝั่งสองแล้ว เทถนน บรรยากาศ แดดแดด ฮ้อนคัก
กิน กิน กินแล้วไป
ฮ้อนเอา
รถแห่ รถแห่เหรอ มา รถมันเนาะ รถอันนั้นรับแทนเนาะ
ไป ขอบพระคุณหลายๆ พี่น้องที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนำคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา
มา มา มากินข้าวไปเบิ่ง
มื้อนี้ขอตัวลำลาไปก่อนพี่น้อง
ไปเบิ่งรถแห่
กราบสวัสดีจ้า